สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหา ID เกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ TP7 รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุก ID ที่ท่านได้ซื้อไปนั้น มีประกันหลังการขายทุก ID เครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย 100%ทาง TP7 จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตัน channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับโอเมนนะครับผม เจ้าตัวนี้ผมไม่ได้เล่นมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะเพื่อนๆ เพราะว่า หนึ่งเลยมันมีตัวที่ น่าจะเข้า fight เหมือนพวกหยานอะไรเงี้ยเข้าไปพวก late game อะไรเงี้ยได้ โหดแบกได้เยอะกว่านะครับ แต่ถ้าแบบเพื่อนๆชอบเล่นโอเมนอะไรอย่างงี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ตัวมันเก่งโคตรๆนะครับ ถ้าดูจากการแข่งอะไรเงี้ย ก็ยังแบนอยู่นะครับ มาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าในการแข่งมันมีระบบแบบแผนไงแต่เป็น solo rank อะไรเงี้ยก็ต้องดูแบบเราชนเลนกับตัวนู้นไหวไหม เพราะว่ามันมีแบนแค่ รวมๆแล้ว6สล็อตฝั่งละ3ใช่ไหมก็ตามนั้นนะครับ แต่เวเลสอะช่วงแรก skill ช่วงแรกเราอะ อย่าไปสู้กับเขานะครับ จนถึงเลเวล4เราค่อยสู้ ช่วงแรกก็หลบไป โดนตอดเล็กๆน้อยๆนะครับ ยอมไปก่อน เจอคนแม่นๆจริงๆ เราสู้ไม่ไหวนะครับ ช่วงต้นเกม ลากมาเลยครับ แล้วก็ตอนนี้มันถึงเวลาของ1นาทีครึ่งนะครับ ปกติถ้าป่าเขามาจบด้านบนเนี่ยก็ประมาณ1นาทีครึ่ง ตีถ้าเร็วๆก็1นาที20อะไรอย่างนี้นะครับ save ไว้
An ally has been
แถวล่างเล่นกันโคตรโหดนะครับจังหวะนี้ ตัว meta หมดเลยนะครับใน patch นี้ หลบมาหลบ skill 1ลองเล่นดูครับ
Has been defeated.
หลบได้หนึ่งจังหวะนี่คือกำไรของเราแล้วนะสัก skill หนึ่งอ่ะไม่ว่า skill 2 skill 1นะครับ อันนี้คือจะกำไรของเราแล้ว อุ้ยอ้าวเจอพอดีเพื่อนรวมกลุ่ม เย่โป้ยหน่อยครับผมครับผมครับสู้เอาหุ้ย แต่ยังไม่ไหวครับตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมีพวกทารอนมี ของเสริมขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เก็บมังกรตัวนี้สำคัญมากไหม โคตรสำคัญนะครับ มันจะทิ้งห่างเลเวล1ได้เลยนะครับ ถ้ารวมๆแล้วนะฟาดรวมๆแล้วนะครับเดี๋ยวล็อกเลย พอถึงเลเวล4ปุ๊บล็อกเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้ยังปิดไม่ได้สงสัยต้องขึ้นทารอนชิ้นเต็มนะครับ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดก่อน โอ้โหโอ้โหว้าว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  เรา flicker มาตามด้วยนะตรงนี้นะ แม่ผมลึกไปหน่อยไม่ลึกไปหน่อยลึกลึกมากนะครับ ตรงนี้ safe เลยแล้วก็มีอ้อยดักอยู่ทางกลางทางแบบนี้โอ้โหแล้วเวเลสเหมือนเขาจะรู้ด้วยนะเขาแบบเดินวนเดินวนนะครับ ไอ้ที่เดินบนเขาอาจจะเดาแบบเอ้ยมีหรือเปล่าวะถ้ามีก็โผล่จริงฮะอ้อยไม่โผล่จริง <laughs> เรียบร้อยเลยครับ นี่ผมมายินกัก Dark Slayer นะ มาจริงครับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แต่ว่าผมไม่มี flicker ด้วยผมต้องเดินอ้อมเดินออกเลยครับ ไม่เสียเวลา จะได้แบบเอ้ยโอเมนไม่มาว่ะ แล้วตันให้ขอบคุณครับ Dark Slayer กด skill 2มาเลย เดี๋ยวทำไมไปไกลจังอะ พยายามแบบ เดินตาม ขวาหน่อยซ้ายหน่อยเพื่อนปก <laughs> หัวใจสั้น แต่เมื่อกี้ นาคอสมันออกวงไกลเกิน งง ปกติถ้ามันอยู่ในวงมันต้องอยู่แถวๆนั้นแหละมันเดินออกวงเฉย บักหรือเปล่า ฮันแน่ ก็จะมาโอ้โหหลบขวาชี้ขวาล้วนๆ เกือบตุย ขับยาวเลยครับจังหวะนี้ ในเรื่องของพลังแฝงเนี่ย ถ้าเอามาหนึ่งหนึ่งในเลนแล้วรู้ตัวว่าตัวเราอ่ะแก้ทางอยู่แล้วหรือว่าชนะเลนอะไรเงี้ยก็เอาพลังแฝงนกกระจิบมานะครับส่วนในเรื่องของ เพื่อนถามว่าสลับไหมครับรอ8 นาทีก็สลับก็ได้ให้เพื่อนมาคุม Dark Slayer ส่วนในเรื่องของไอเทมเนี่ยมันก็จะมีฟิกเขาเรียกว่าเกาะไฟทารอนเกาะไฟทารอนไม่ออกเกาะไฟออกได้ไม่ออกก็ได้นะครับ หรือ flick ยัดเลย ยังใช้ได้อยู่นะครับ ไม่ออกเกาะไฟก็ได้ก็ดูว่าเกมนั้น เกาะไฟดีหรือเปล่าหรือว่าเราจะไปออกเกาะสะท้อนดีไหมนะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยแต่ว่าในจังหวะนี้ถ้าเราโซโล่ได้อยู่แล้วเนาะในเลนก็ออกเป็นทารอนชิ้นแรกนะครับ แล้วก็ดูทรงเกมเลยว่า ไก่ผ้าแม่งแรงปะวะนาคอนมาปาดแรงอะไรอย่างเงี้ย Shield of the Lost เลือกเอาเลยนะครับ เกมนี้ไฮเตะก็ ขอสะท้อนก็ได้นะครับ กันนาคอนมาแบบใช้ skill 2ปาดก็ได้ก็แรงอยู่นะครับ วิโอ้โหตกใจกูโดนผีหลอก ไม่ได้ว่า skill 2มาสวบเฉย
Flicker พร้อมแล้ว
ก็รอครับอันนี้รอดัก ครับเราคุมซ้ายขวาเลยเพื่อนกด ยัดไม่โดน อันนี้เพื่อน ยิงเลยครับ เราไม่ลึกครับเราแค่แบบล็อกให้ก็พอนี่ก็คือประโยชน์เราแล้วเดี๋ยวไอ้บอทเกงกีมาตามผมไม่เลิกเลย154กับป้อมกลางครับเหมือนแตกไปแล้ว ใน wave หนึ่งอะขึ้นได้เลยนะครับ เกี่ยว อ้อยบอกไม่ต้อง wave หนึ่งเพื่อน เวง ถ้าจังหวะนี้เหรอเราก็แยกครับจังหวะนี้ถ้าอยากรวยเนี่ยอยากรวยแยกเลยครับแต่ว่าตอนนี้ตีปวน72 บาท เกือบ100นึงอ่ะ72 บาทนะครับแพงมากสำหรับปู เนี่ยตีรถก็124ปูก็74ครับเอาไปเอากลางทางก่อนเหมือนได้คีปตัวหนึ่งอ่ะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
นี่ผมมาทำอะไรเหรอ <laughs> รีบอยู่ตรงนี้ ใครเดินผ่านมาโดน พุ่มแบบนี้เรียบร้อย เรียบร้อยครับ แล้วกด flicker ไปด้วยยับ ยับเลยจังหวะนี้
Super creep
เพื่อนมาช่วยก็ไม่ทันแล้วครับเรามีทารอนแบบติด damage ไวแม่ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ แล้วก็ up skill ยัง up skill 2นำอยู่นะสำหรับโอเมนนะครับ แล้วก็สลับ สลันเลยสลันเลย ตอนนี้สลับได้เลยนะครับ8 นาทีแล้วผมขี้เกียจ
เรียก Dark Slayer
ไม่ได้ขี้เกียจเขาเรียกว่าผมจะให้ carry ไปคุมด้านบนแทนนะครับคุม Dark Slayer มันต้อง หลัง8 นาทีอะ Dark Slayer ค่อนข้างคุมแล้ว เขาปิ่งเลยนักหนามาแล้ว เรามี flicker ครับ เรามี ulti วิ สวบ ฟาด ฟาด ดึงมา ฟาด เกือบขิด เกือบหลับแต่ยังกลับมาได้ อันนี้เมื่อกี้กบเล่นดีมากนะครับ ก็รวบให้แล้วก็ skill หนึ่งลดเกราะให้นะครับ ก็ เกือบตายเหมือนกันนะครับ โอเคในจังหวะนี้เราต้องออกเป็นของกันอีกสักชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือการเวทนั่นเอง เราได้พวกเกราะสะท้อนมาแล้วนะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เฮ้ย ไม่ได้ร้องนาคอสดิใช่ไหม มานี่ นกกระจิบปิ๊บปิ๊บ Who's next เอาละครับ โอเมนพูดนะครับ Who's next นะครับ ใครจะเป็นรายต่อไป ครั้งแล้วนะครับเกมนี้ ได้ไปเลยที่นอฟทอยไปแล้วด้วยนะครับ กันเรียหน้าไป แล้วก็ถ้าอยากรวยหรือว่าอะไรจริงๆครับ อยู่ในเลนเข้าไว้ มันจะไปเติมกลางหรือว่าไปช่วยเพื่อนได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้ารวย กดดันในเลนอะไรเงี้ย อยู่ในเลนเลยนะครับ อันนี้ช่วยเพื่อนมาเอามังกรให้ก่อน แล้วก็แยกครับ ให้เพื่อนไปเล่นด้านบนเลยหายเตะอยู่ด้านบนแล้ว ล่างเขาก็จะเป็นเวเลสนะ ส่ง ขึ้นไปคุม Dark Slayer แทนนะครับ ในช่วง 8 นาทีขึ้นไป
skill ultimate พร้อมแล้ว
นาคอสปินมาเจอหน้าผมแบบนี้ เรียกว่าเคลียร์ช้ากว่าแน่นอนนะครับ ถ้าเขามาตัวเดียวนะ ถ้าเขามา2ตัวผมก็เคลียร์ช้ากว่านะครับ พุ่มนี้ น่าจะเห็นแล้วแป๊บๆ ออกดีกว่า ออกดีกว่า
An enemy has been defeated.
มาฝาเกิดครับ นี่คลิปเลยดีกว่านะครับ ขอบคุณครับวันเพื่อนเล่นด้านบนเลยจังหวะนี้ น่าจะเหลือนาคอสแค่ตัวเดียว แค่ตัวเดียว ซอยป้อม ซอยป้อมอะ ฮะเอา แม่ มันไปติดเกาะสะท้อนจะได้ผมอะไม่อยากแต่ตัวนาคอสเพื่อตีป้อมให้ฟรีๆนะครับนี่ไปติดเกาะสะท้อน แล้วก็จุดดักใน patch นี้ก็จะเป็นพุ่มนี้นะที่ผมเห็นใน Pro League ที่เขาแบบดักกันบ่อยนะครับ พุ่มนี้เลย ผมไม่เอาตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้แต่เพื่อนผมอยู่ครับ ก็เลยล็อกเลย เพื่อนเราอยู่ครับ สลิมมาแล้วซอยฟรีสปอร์ต เดี๋ยวว่าค้ำก็ได้นะครับสำหรับ item เซตนี้ เฮ้ย อ้าว ชี้หายแล้ว โอ้โหซาโล ผมไม่อยากใช้ flicker เลยก็ปล่อยตายไปเลยครับ เดี๋ยว flicker ค่อยจะใช้ใน fight หน้าแล้วกัน ผมบิวมาผิดว่ะเพื่อนๆ คือล็อกชิลเนี่ย มันจะโดนไฮยาตุนะครับไฮยาตุตีเป็น true damage แล้วก็พวกเวเลสอะไรเงี้ยกระโดดในจังหวะสุดท้าย เรากดล็อกชิลก็ตายอยู่ดีครับ จริงๆ อาจจะขึ้นเป็น Divinity ก็ได้นะ หรือแบบ Shield of the Lost อีกชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับ เหมือนเขาแบบเช็คนะครับ มาดักบ่อย โดนเช็คให้ ดึงมาก่อนนะครับ ไอพวกตัว damage อะไรถ้าเขามาแบบยืนแบบ เจ้าอะไม่ได้มาตัวเดียวแน่นอนนะครับ โอเคเพื่อนเรียกรวมกลุ่มเอา Dark Slayer แล้วนะ ด้านบน creep ก็สูงอยู่นะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนตี3คนเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปช่วยกบนะครับ กบดึงมาหน่อยดึง พื้นโซนสูงมาก โซนประมาณนี้พอประมาณนี้พอนะครับ หน้า flicker โอเคเพื่อนไม่อยากเล่นนะครับเพื่อนคอถอยเลยแล้วก็ถ้าแบบนี้ไม่เพื่อนไม่อยากเล่นนะครับถอยแล้วก็ ไปทำ creep ไปทำเลนให้เข้า3เลนมันจะง่ายขึ้นนะครับ ก็เน็ต เขียวหรือเปล่า คำว่า ping นี้เน็ตเขียวหรือเปล่าผมเป็นอยู่ช่วงหนึ่งนะผมไม่ได้ RoV เลยนะครับ ping มาก เดินมาตอนนี้เจอเลียน่ามาเจอเคอร์เลนะครับแต่ว่า จังหวะพุ่งเอา กูโดนโซ่คุมกำเนิด เดี๋ยว เฮ้ยอะไรเนี่ยป้อม
Your team has destroyed a tower.
มันจะตีผมเป็นเหยื่อเลยป้อม เอาล่างก็ได้ล่างเข้าแบบนี้ซอยป้อมเรามีช้อนไงเรามีช้อนเรามีช้อน สายฟ้าแสนโวลต์ flicker เข้าไป โซ่ดึงมาตึงตูดโอ้โหจังหวะนี้เจาะตูดเข้าไปโอ้ยเกียร์ตามแล้ว ก็ตีเลยดีกว่าเกียร์ตามแล้วครับ <laughs> โอเคตัวมันก็ยังโหดโหดเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยสำหรับโอเมนนะครับผมถ้าหยิบในเกมที่ เขาไม่โดนแก้ทางมากจนเกินไปฟอเรนติโนอะไรเอ่ยนะครับเจออันเลนอะไรเงี้ยอย่างนี้ได้อยู่นะครับสำหรับโอเมนแต่ก็ต้องเลือก pick ให้ดีนะครับในตานั้นนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันสำหรับโอเมนถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม